Shower.
ฝักบัว ฝักบัว
Basin.
อ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้า
Bathtub.
อ่างอาบน้ำ อ่างอาบน้ำ
Water heater.
เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่น
Tap.
ก๊อกน้ำ ก๊อกน้ำ
Mirror.
กระจก กระจก
Bathroom shelf.
ชั้นวางของ ชั้นวางของ
Towel.
ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัว
Hair dryer.
ไดร์เป่าผม ไดร์เป่าผม
Bathrobe.
เสื้อคลุมอาบน้ำ เสื้อคลุมอาบน้ำ
Sponge.
ฟองน้ำ ฟองน้ำ
Toothbrush.
แปรงสีฟัน แปรงสีฟัน
Electric toothbrush.
แปรงสีฟันไฟฟ้า แปรงสีฟันไฟฟ้า
Toothpaste.
ยาสีฟัน ยาสีฟัน
Soap dish.
จานวางสบู่ จานวางสบู่
Soap.
สบู่ สบู่
Shower cap.
หมวกคลุมอาบน้ำ หมวกคลุมอาบน้ำ
Shampoo.
ยาสระผม ยาสระผม
Conditioner.
ครีมนวดผม ครีมนวดผม
Toilet paper.
กระดาษชำระ กระดาษชำระ
Flush toilet.
ชักโครก ชักโครก
Toilet brush.
แปรงขัดห้องน้ำ แปรงขัดห้องน้ำ
Razor.
มีดโกนหนวด มีดโกนหนวด
Bathroom rug.
ผ้าเช็ดเท้า ผ้าเช็ดเท้า